นะครับสวัสดีครับ เพื่อนๆครับเช้าๆอย่างนี้ก็อากาศสดชื่นนะครับ เดี๋ยวมาลองหมาย เลข หมายเลขนะครับ ก็เป็นพื้นที่ นาข้าว แต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมนะครับ ข้าวก็ไม่สามารถที่จะทำได้แล้วก็เดี๋ยวจะมาเทส กบด้วยครับ ครับ ก็เป็นกบกระโดดบิ๊กบังนะครับ สีเหลือง คาดดำ พื้นสีขาวนะครับ ก็ใช้เบ็ดสองโอ โอเนอร์สองโอมีกาดกันสว่างครับ ก็เดี๋ยวลองมา test ดู ครับว่า action ดีไหม ครับเพิ่ง ทำเสร็จนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้เซ็นชื่อ แต่เอามา test ดูก่อน โอเคครับเดี๋ยวลอง test ดูครับ อาจจะย้อนแสงตรงนี้นะครับวันนี้ก็ ช่วงเช้าอยู่ ที่เห็นข้างหน้านั้นก็เป็นเขาอกทะลุ ครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ จังหวัดพัทลุง โอเคเดี๋ยวเราลอง test ดูก่อน โอเคครับเนี่ย ครับ ก็ action ก็โอเค เบี้ยวนิดนึงครับเบี้ยวไป ไปทางด้านขวา ก็ เหยื่อตัวเหยื่อครับเวลา วิ่งมาแล้วก็เอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็ไม่ยากครับเพียงแต่ว่าเราจับ จับผู้นะครับจับ บิด ไปทางฝั่งตรงกันข้ามครับ เอียงไปด้านไหนก็เราก็ หมุนผู้ ไปฝั่งตรงข้าม ก็จะช่วยได้ โอเคครับตรงแล้วครับ ง่ายๆครับเทคนิค ของการ ปรับผู้ ความเอียงของเนี่ยครับปิงตรงละ ผู้เวลาเราเรา เราใส่ครับหรือว่า ขั้นตอนของการทำโอเคการทำ เหยื่อ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับมีการเทสกันทุกตัวแต่เมื่อเวลาเราเอาไปใช้ สมมติว่าใช้ไปนานๆหรือว่า ช่วงที่ปลากัดนะครับปลากัดเหยื่อ เสร็จแล้วอาจจะไปโดนผู้ โดนผู้ปุ๊บ หรือว่าปลา เมื่อติดแล้วเนี่ย สะบัดไปสะบัดมา ผู้อาจจะเคลื่อนไหวได้ ซึ่งจะทำให้ตัวเหยื่อ อาจจะ วิ่งไม่ตรง ก็เราก็ใช้วิธีนั้นครับง่ายๆและก็สามารถบำรุงรักษาเหยื่อของเราใช้ได้ นาน ยิ่งขึ้นไปครับ เพราะว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับมือใหม่ <coughs> ที่ใช้เหยื่อก็ไปครับที่ใช้เหยื่อปลอมเนี่ยครับ ก็อาจจะไม่รู้ว่าเวลา เวลาตัวเหยื่อมัน บิดเบี้ยวเนี่ย จะต้องแก้ไขยังไง ก็บางคนก็อาจจะสงสัยว่าอาจจะเป็นวิธีการหรือว่าขั้นตอนในการผลิต อาจจะไม่ดี หรือว่าทำไม่มีคุณภาพ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เนี่ยครับ ตัวเหยื่อวิ่งตรงตบ ตรง ก็ ขั้นตอนก่อนขั้นตอนของการทำนะครับ ผมเชื่อใน ความ ความเป็นผู้ ค้าผู้ขายหรือว่าผู้ผลิตนะครับต้องการ ส่งของดีๆให้กับลูกค้า ครับ แต่เมื่อ ส่งถึงมือมือลูกค้าแล้วลูกค้าก็ต้องรู้จัก เทคนิคของการใช้แล้วก็บำรุงดูแลรักษา นะครับ ก็ขอฝากเป็น เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆนะครับบางทีบางคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่สำหรับคนที่ทราบแล้ว ว่าเทคนิคของการปรับผู้เป็นยังไงก็ มันก็ไม่ยาก ส่วนคนที่ไม่รู้นี่ มันเป็นสิ่งที่ยากมากๆครับว่าที่มันเอียงเนี่ยเป็นเพราะสาเหตุอะไร โอเคครับ ก็ขอฝากไว้ครับ คลิปนี้ ไปถึงเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆคนครับ ขอบคุณมากครับ ก็ action โอเคครับสุดยอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับกบกระโดดบิ๊กบัง ขนาดสี่เซน เบ็ดสองโอมีกัดกันสวะครับ ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ เอ่ออีกนิดนะครับก็ ขอฝากผลงานไว้ ผู้ใดสนใจก็สามารถติดตามได้ใน Facebook บิ๊กบัง กับ Facebook บิ๊กบังบิ๊กบังภาษาไทยนะครับ หรือว่าใน YouTube กบกระโดดบิ๊กบังครับ ขอขอบคุณมากครับ